เฮ้ยพูดถึง
ครับ
เอ วี นี่อยู่นู่นแบบมีมีเดินผ่านร้านขาย เอ วี อะไรอย่างงี้ปะ
โอ้โฮ บางทีเคย ผมมีน้องคนหนึ่ง ไม่เอ่ยชื่อนะ มันมา
อืม
ผมก็ไป ทีก็พาไป
อ๋อ
พา พาไปร้านผ้า
เออเออ
แบบ พา แบบผมอยากไปซื้อ เอ่อ กระป๋องครับพี่ พาผมไปหน่อย
อ๋อหมายหมายถึงอาหารกระป๋องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แบบ
เออ
ไม่ ไม่ใช่กระป๋องอะ เรียกเป็นกระป๋องอะ
อ๋อ
อันนี้มันรู้สึก
ฮิมิฮิมิ <chuckles> ฮิมิ <chuckles>
เอ อ ของเล่นน่ะ ของเล่นแบบ
อ๋อ
เออ
ผู้ใหญ่อะ ผมก็เลย
เออ
เออ
เชื่อไหม
อา ๆ
พี่ ๆ กับผม คือพูดแบบไม่อาย ผมเป็นคนที่ไม่เข้าจริงๆนะ ร้านอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ ไม่เข้าแล้วก็เรา
อืม
เออๆ
รู้สึกแบบ ไม่จำเป็น
อืม
แล้วผมก็เลยพาน้องไป
อืม
ผมพาน้องไปปุ๊บ โอ้โฮ มันก็ตื่นเต้น มันซื้อกลับบ้านด้วย
แล้วมันซื้อตัวท็อปเลยนะ
<chuckles> มันก็
เอาเหรอซื้อตัวท็อปเลยเหรอ
และคือ
เออ
ซื้อตัวท็อป <chuckles>
ซื้อตัวท็อป
ตัวท็อป
มันซื้อตัวท็อปเลย ผมนี่ฮาจัด แต่คือ คืออยู่นี่มันไม่ใช่เรื่องน่าอายนะ มันเป็นเรื่องปกติที่แบบ
เออ
อืมใช่ใช่
มันทำให้คนได้ผ่อนคลายไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ย โอ้ผมฮาจัด
อะฮะ
แล้วไป <chuckles> แล้วคนก็มองหน้าผม
เฮ้ยกูชอบอันนี้ว่ะ <laughs> จ๋องกระปิ๋ม
อะไร
จ๋องกะปิ๋ม <laughs>
เออนั่นแหละ จ๋องกะปิ๋มนั่นแหละ
เออ
เออ
เออจกปจกปเป็นอันรู้กันจกป
เออจอกระพอ
จกป.
เออ
เออจกปอืม
<chuckles>
คือโอ้โห เรื่อง เรื่องมันเยอะ แต่มันต้องค่อยๆนึก
เออ
อ๋อ
อืม